พี่ตี พี่ตี เอาลูกไม้พี่ พี่ตีลูกอม
แป๊บนึง
โหกินลูกอมหน่อยพี่เนี่ยผมซื้อมาให้พี่นะ ดูดิพี่ลูกอมเนี่ย
เอากลับไปไปไม่ชอบไม่กินของเด็กน้อย
เอ้า นี่มันลูกอมยี่ห้อโปรดผมเลยนะพี่ กินลูกอมไปติวหนังสือไปดีจะตาย พี่ตีกินหน่อย พี่ตี อุตส่าห์ซื้อมาให้อ่ะพี่ ผมขอดูหน่อยดิพี่
เฮ้ยอะไรเนี่ย
ขอดูแป๊บนึง
วันนี้ เด็กน้อยทำเป็นเหรอ โอ้ย
ง่ายตาย คำตอบไงคำตอบ
ขิงหัวไอ้เวร
ผมจะไปขิงพี่ทำไมอ่ะ ถูกดิ ก็พ่อแม่ผมเป็นวิศวะอะ ไอ้หนังสือพวกเนี้ย ผมก็มีเต็มบ้านหมดแล้ว อยู่ที่บ้านก็ไม่ค่อยมีใครเลี้ยง ก็มีแต่หนังสือที่อยู่เป็นเพื่อน
เหรอ งั้น ถ้าว่างก็มาช่วยติวให้พี่หน่อยดิ
จริงเหรอพี่ พี่ให้ผมเจอพี่จริงๆเหรอ
ค่าจ้าง ชอบไม่ใช่เหรอยี่ห้อเนี้ย
ไหนผมเช็คหน่อย เฮ้ย นี่พี่ทำถูกเกือบเต็มเลยเหรอ เก่งนะเนี่ย อืม ผมให้ รางวัลคนเก่งเนี่ย เก่งขนาดเนี้ย พี่ยื่นเข้าวิศวะชิวเลยนะ แต่พี่ก็ทิ้งผมหนีเข้าไปเรียนก่อนชัดเลยอะ กว่าผมจะได้เข้าไปก็อีกตั้งสองปี
ก็ไม่เห็นเป็นไรเลยนี่
ไม่เป็นไรกับผีอะดิ
ก็บอกว่าไม่เป็นไรจริงๆไง เพราะว่าจะรอ
พี่ก็ยิ้มเป็นแล้วนี่
เมื่อคืนฝันว่าเธอและฉันเดินจับมือกันมองดวงดาวนับร้อยพันแววตาคู่นั้นงดงามกว่าทุกครั้งจนเธอเลือนลางหายไปตื่นจากฝันเมื่อคืนอีกครั้งภาพจำเหล่านั้นยังคงวนอยู่ทุกวันแค่ภาวนาไม่ให้ฉันคิดถึงมันแต่สุดท้ายเก็บเรื่องราวนั้นที่มีเธอและฉันให้กอดเธอให้นานกว่าที่เคยกอดบอกรักเธอให้มากกว่าที่เคยบอกเธอเธอในฝันที่เดินตรงนี้ไม่อยากจะต้องฝันถึงเธอเลยเพราะตื่นมาไม่มีเธออีกเลยไม่อยากจะ ฝันดี เพลงที่เธอชอบฟังทุกครั้ง ฉันยังเปิดมันทุกคืนซ้ำๆคิดถึงเพียงต่อวันที่เราจากกันคงเจอเธออีกครั้งคืนนี้เก็บเรื่องราวนั้นที่มีเธอและฉันอย่าพูดเธอให้เกินกว่าที่เคยบอกว่ารักเธอให้มากกว่าที่เคยบอกเจอเธอในฝันที่เดิมตรงนั้นไม่อยากจะต้องฝันถึงเธอเลยเพราะตื่นมาไม่มีเธอ อยากจะฝันดี ยังคงเจ็บช้ำอยากเติมทุกครั้ง ยังคงเจ็บช้ำอยากเติมทุกครั้งอยากจะฝันดี และที่สำคัญนะครับ เพลงนี้ก็เป็นเพลงประกอบซีรีส์ ดี เอฟ เอฟ เพื่อนตาย Dead Friend Forever อ่า ชื่อชื่อยาวนิดนึงนะครับ ชื่อยาวนิดนึง สมมุติมีใครกำลังถามกำลังดูเรื่องอะไรอยู่ อ่าเราผมก็จะตอบว่า อ๋อกำลังดูเรื่องเพื่อนตาย ดี เอฟ เอฟ Dead Friend Forever อยู่
ว้าวสุดยอดมากเลยค่ะ